โอเค เดี๋ยวตอนนี้รอโหลดแป๊บหนึ่ง
แบบคุณครูเหรอ
ไม่ แมปพ่อดิ ไปแมปคุณครูได้ไง
อ๋อเล่นด้วยได้ไหม
จะเล่นก็เข้ามา
โอเค
โอเค โอเค เดี๋ยวเชิญ FC แป๊บนึงนะ FC กำลัง แล้วไปเปลี่ยนสีผิวมา FC กำลังเข้ามาไหมเข้ามาไหมแป๊บนึงนะคะทุกคน
ตอนหนูกำลังค้างอ๋อเล่นได้แล้ว
เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนแหละ
ทำไมนาวาวิ่งไวอย่างเงี้ย
ก็วิ่งไวอยู่แล้ว ก็คือเราก็มีพวกนี้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้เนาะ
อยู่ไหน
อยู่นี่แป๊บนึงนะทุกคน FC มัน FC ไปไหนอะ
เออ
Chapter 2อยู่นี่ ขอไปเล่นได้ปะ
อุ้ยติง
เฮ้ย เข้าไปเล่น Chapter 2ได้นะ
เอ้ยติง อ่ะ ติงอยู่ตรงน้ำพุเหรอ เดี๋ยว อ๋อติงอยู่นั่นติงอยู่ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปก่อน ไปตรงนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวผมไปในนี้ก่อน
เอาติง
FC มา โอเคครับ เคยเล่นแบบนี้ไหมคะ FC เคยเล่นแบบนี้ไหม ผมขอถามหน่อย เอ้ย FC เคยเล่นแบบปะ ผมไม่แน่ใจนะทุกคน เดี๋ยวผม โอ้ เก่า โอเคครับ นี่ never น่าจะไม่เคยนะ โอเค ไปครับ ตามมา เดี๋ยวผมขอแปลไทยก่อน เดี๋ยวผมมันต้องไปอ่านภาษาอังกฤษอะ ไม่งั้นจะไปอ่านภาษาอังกฤษนะทุกคน แปลไทยก่อน ไปทุกคนมาเลย ไม่ นี่กี่คน สอง นี่ไง สั่งสาม สาม สาม สามอยู่ไหนอะทุกคน ใครรู้ปะ สามอยู่ไหนอะ เราหาสามก่อน ไม่เจอ
ไม่มีสามไม่มีสามเลย
FC อยู่ FC อยู่ไหน เราเล่นสี่ปะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวเรารอเวลา นี่นี่นี่ มาตรงนี้ทุกคน FC ไปไหนอะ FC หลงทางอีกแล้วเหรอ FC มาตรงนี้ น้องผมเล่นด้วยครับ มานี่เร็ว โม น้องผม เล่น ด้วยครับ เฮ้ย มันบั๊กอะไรอ่ะ เดี๋ยว น้องผมเล่นด้วยครับ โอเค ตามมาเลยครับ ตามมาเลย FC ยืนนิ่งแล้วอ่ะ ไม่ปรับไทยเหรอ
เอาอะไร
ผมปรับแล้ว ผมปรับแล้วครับ ผมปรับแล้ว มา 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 โอเค เดี๋ยวเราเอาตรงนี้แหละ FC ไปไหนอะมานี่ครับ นี่ FC ไม่มา เสียเวลาละ โอเค โอเคมา เดี๋ยวเรารอตรงนี้แหละ อย่าเพิ่งเข้าไปนะ ไม่อย่างนั้นมันจะมีคนเข้าไปด้วย มา เราต้องรีบเข้า6 5 4เข้าเลยเข้าเลย FC มานี่ โอเค FC พี่เกียร์เกือบไม่ทัน หรือว่าทันวะ
นวัดได้นั่ง
เฮ้ย เพลงนี้คุ้นๆ What the ชิ
ในนวัดได้นั่งใกล้ FC
ผมนั่งกลางเลยเหรอวะนั่น มันไม่เคยฟัง นี่ไงมันจะมีปุ่มวิ่งด้วยนะ ความแข็งแกร่งโว้เช่ทำความสะอาดบ้านภายในบ้าน โอเคเราต้องไปอะ ทุกคนผมบ้า เดี๋ยวเตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมื้อค่ำกับพ่อ บะหมี่ของพ่อช่วยกันทำครับ ที่จริงผมก็อยากเล่นสามแล้วนะ
โอ้ ขอบคุณมากดันนวาจนเดินเลย อ้าวพ่อทำไมพ่อไม่ลุกขึ้นทำอะไรบ้างอ่ะ
เอาหนาวเนาะ เดี๋ยวเราหยิบมาอีกนะครับอ้าวหยิบได้แค่จานเดียว ใครจะทำให้พ่ออะครับ ผมไม่แน่ใจ
เดี๋ยวไปเติมน้ำด้วยได้ไหม
เติมได้เติมได้แต่ผมกินนะผมยังไม่กิน ผมจะเตรียมของไว้ด้วย
เดี๋ยวเติมน้ำร้อนให้พ่อด้วยนะ
เออ
เดี๋ยวนวาจะกินน้ำเย็น
เสร็จก็กินน้ำเย็น เราเตรียมจานไว้ก่อนนะทุกคน มา เตรียม
เอาเราไปกินเฉย
ไม่เป็นไรกินก่อนโอเคผมกินแล้ว
นาวากินแล้วแต่ไปกินน้ำ
ผมกินแล้วนะ ผมกินแล้วผมกินแล้ว
นาวาขอดื่มน้ำก่อนนาวาขอเอาน้ำร้อนก็แล้วกัน อึกอึกโอเค
โอเค
แต่น้ำข้างบนมันก็จะมีนะ
ใช่ครับ โอเคครับ โอเคผมมาแล้วแป๊บนึงนะครับทุกคน แก้วน้ำแก้วน้ำแล้วก็เติมน้ำเติมน้ำมันไม่ได้นานขนาดนี้นะสำหรับผมอะ เตรียมน้ำทุกคนทำก๋วยเตี๋ยวรอเลย
ติ่งอันนี้มันปลาเส้นนี่หว่า
เดี๋ยวถ้าเราชนะด่านนี้ได้เดี๋ยวทุกคนก็แบบว่าอะไรนะ
จะเจอด่านเรือ
ใช่เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นด่านเรือให้ได้เลยเอ้าไปกินเฉย
อ้าวติ่งอยู่สีเขียวเหรอ
นะ เขียวว่าอะไร จิกจักจิกจักอะไร โอเคแป๊บนึงนะทุกคน เราทำอาหารให้เสร็จเลยดีกว่า FC อยู่ไหนอะ FC ไปอยู่นู่น วางก๋วยเตี๋ยวก่อน
ติ่ง FC กินน่ะ
อย่าเพิ่งกิน โอ้ยเสียของเยอะเลยโอเค
ขอบีมก่อน
มา เราทำใหม่ก่อนเราจะต้องทำสำรองนะครับทุกคน
FC อย่าเพิ่งกินนะ
FC ดูเปล่าอ๋อ FC ดู
FC อย่าเพิ่งกิน
เรามาบอกว่าสำรองอะไรไม่รู้อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน
เอาติ่ง FC ไปกินอีกแล้วอ่ะ
FC อย่ากิน ผมทำสำรองไว้เดี๋ยวก็ต้องหนีพ่ออ่ะ
FC อย่าเพิ่งกิน
อย่าเพิ่งกินฮะ FC อิ่มยังนั่นอะ FC กินยังอ่ะหรือว่า FC ยังไม่ได้กิน
FC กินแล้วเขากินไปหลายจานเป็นอ้วนปักแล้ว
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนครับ คือผมไปดูสูตรมาแล้วจะต้องอะไรอ่ะมันต้องเตรียมจานไว้ด้วยอ่ะ โอเคอีก2คนก็พอละ คือเวลาเราลงมาพ่อจะขึ้นไปทุกๆ1ชั่วโมงเว้ย ใช่ครับ ทุกคนพ่อจะขึ้นไปดูทุกๆ1ชั่วโมงปะพอละไปดีกว่าเขาบอกว่า ให้เราไปเติมอันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ FC เติม ส่วนเราก็ไป ได้ยินสิ่งที่พ่อพูดเดี๋ยว
เฮ้ยใครเคาะประตู
โอ้มีคนเคาะประตูเหรอแล้วทำไมหน้าพ่อเหมือนผีจังเลย
เหมือนผีหัวขาวเลยที่เราเคยเล่นอ่ะ
เดดพ่อจะออกไปข้างนอกเพื่อตรวจสอบ
เอาติ่ง FC ไปรถแล้ว
ไม่ต้อง อย่าเพิ่ง FC อย่าเพิ่งปิด ใจเย็นอย่าเพิ่งปิดไฟอย่าเพิ่งปิดไฟ แต่มันไม่ใช่แต่เราห้าม เราต้องจำให้เอ้ยอย่าเพิ่งดิ ให้เปิดโอเคเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน ไม่งั้นพ่อจะโกรธโอเคพ่อผมไปด้วยไม่ <laughs> ไป
บ๊ายบาย
พ่อไปด้วยเฮ้ย ใครวะน้องไม่ปิดประตูให้ด้วยอ่ะปิดดิ เฮ้ย FC มาดูดิใครอ่ะ เฮ้ยทุกคนมาดูนี่ดิ มาดูนี่เนี่ยอะไรอ่ะ
ไหน อยู่ข้างบนเหรอ
FC มาดูนี่ดิใครอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใครแล้วต้องปิดไฟแล้วใครเปิดประตูเดี๋ยว ปิดไฟปิดไฟประตูบั๊กแล้วปิดไฟ อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน ปิดไฟปิดไฟ เดี๋ยวค่อยลงมาเรายังไม่หิว แล้วต้องปิดไฟทั้งบ้าน วิ่งเลยวิ่งเลย เราเปิดแอร์ด้วยนะทุกคนผมเปิดแอร์แล้วแล้วก็ปิดประตู นอน ปิดไฟทั้งหมดในบ้าน
ลงรถปิดยัง
ลงรถเหมือนไม่แน่ใจนะ ห้องนี้ปิดยัง ห้องนี้ยังเลยห้องน้ำอะ เปิดทีวีด้านล่างเพื่อใช้รีโมทบนโต๊ะทุกคนลงไปข้างล่างกัน
พอพอพอ
มันเผื่อมีข่าวอะไรมามันเสียงตืดๆอะไรไม่รู้อะที่จริงมันไม่มีนะทุกคนผมทำเล่นๆได้ยินข่าวเฮ้ยข่าว อะไรอะ
This message is from the FBI.
ข้อความจาก FBI
Beware of a mysterious man who haunts front porches, his eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
เฮ้ยทุก คน ผีข้างนอกบ้านแน่
The FBI is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
เลย พ่อเข้ามา
If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement immediately.
พ่อหูหนวกเปล่า
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
ไปไปไป
FBI, your safety matters.
ไปทุกคนขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยว เปิดประตูหน้าบ้านเพื่อตรวจสอบพ่อของคุณ เดี๋ยวผมเปิดพ่อเขามีห้องนี้อยู่ เดี๋ยวพี่ดูฮะเดี๋ยวทำไมดูไม่ได้อะ
นี่ไง
งั้นแสดงว่าต้องไปเปิดประตูก่อนใช่ไหม
โห นอนสบายเชียว นอนไม่ไปได้ไหมอ่ะนอนกลัว
ไปที่ห้องนอนขึ้นและตรวจสอบกล้องวงจรปิดคอมพิวเตอร์ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปดูก่อนแล้วแหละงานเข้าแล้วไง
งั้นเราขอนอนตรงนี้
มาไหม ผมนอน มา นอนนอนนอน FC นอน FC นอน เฮ้ย
ฮ่าฮ่าพ่อมาแล้ว ทำไมพ่อมีหน้าสติ๊กเกอร์ในรูปนั้นเลยเดินถอยหลังอีก
ไปแล้วใช่ไหมไปเลยไปเลย
คุณต้องย่อง
ระวัง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตกลงตกลง เรากำลังดูอยู่ ปกติผมจะตายตรงนี้แหละ FC ระวังนะ เบาๆเบาๆ
ทุกคนตาย
เฮ้ย เดี๋ยว FC ไปไหน FC หลับทัน
อู้ FC หลับทันได้ไงอ่ะ
FC หนีทันไง
อ๋อ FC เอาข้าวขึ้นมาด้วยเหรอ
ไม่ได้ขึ้นมา เราไปเล่น chapter 2ไหมเราไปเล่น chapter 2ก่อนว่ามันเล่นได้ไหม กลับไปที่ล็อบบี้ก่อน เดี๋ยวให้ FC จอยมา
ทุกคนเมื่อกี้กลัวมาก หัวใจเกือบเต้น
เต้นแรงก็ต้อง
หัวใจเกือบจะวาย
เราต่อได้ไม่ใช่เหรอ อันนั้นแค่ตกใจ โอเคผมเล่นต่อ
จีน่าเป็นสีฟ้าจีเนติกเป็นสีม่วง
FC เข้ามา แป๊บนึงนะทุกคนออนไลน์ออนไลน์ป้าป้าทุกคนตามมา FC อยู่ไหนอะ FC กำลังโหลดแป๊บนึง
ติ่งไหน กระโดดให้ดูหน่อย นี่เหรอ คนนี้เหรอ จีน่าเป็นสีฟ้า
รอ FC แป๊บนึง โอเค FC ตามมาครับ เราไปลองเล่น chapter 2ก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
FC ได้ยินไหมเนี่ย เสียง FC ไม่ยอมมา
นี่ไง
อ้าวเหรอ
น้องผมก็ไปดูอะไรไม่รู้อะ อันนี้คือมันจะเป็นยังไงอะผมไม่แน่ใจนะ คืออะไร เอาตก map เฉย ผมตก map ไม่ต้องตามมา ไม่ต้องตามมา
อ้าวจบ
น่าว่ะ น้องผมก็เสพแบบนี้อยู่แล้วทุกคน
นอนมาทัน นี่เต้นเล่นน้ำ
เดี๋ยวกดเล่น
เล่นน้ำอะไรเหรอเล่นน้ำแบบ
มิจะไปเล่นเฉด3ไหมอ่ะ กดจอยเพื่อนไปอ่ะ เนี่ยมันแล้วก็ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงไม่ใช่ละ ผมไม่ได้ต้องการเล่น โอเคทุกคนตามมาเราไปเล่นบท2กัน อันนี้จะเป็นยังไงอะผมไม่เคยเล่นมานี่ไปไหนอะอยู่บท2นาวา FC เข้ามา เอาไปไหนอะ แป๊บนึงเรามาก็อย่าเถียง แป๊บนึงเรารอโหลดก่อน FC ออกมาก่อน FC ออกมาก่อนครับ เรารอเวลาก่อนเรารอเวลาก่อนครับ เออเดี๋ยวไปเล่นด้วยก็ได้แป๊บนึง อู้ เสียเวลานะวะออกมา ออกมา มันจะเสียเวลาดิ เข้าก่อนเพื่อนเลย Endless Mode is back จะมาเร็วๆนี้ มันจะมีคนมาเล่นด้วยเสียเวลาไปอีกอะ รอ FC แป๊บนึง จะเล่นกับเขาด้วยเหรอ FC แป๊บนึงนะ FC จะเล่นกับเขาด้วยเหรอ คนนั้นอะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง FC หมายถึงว่า FC จะเล่นกับเขาด้วยเหรอ FC จะเล่นกับเขาด้วยเหรอ นี่เกียร์ FC ก็พูดอยู่นะ แต่ว่าทำไมมันไม่มีวะ FC ไปไหนละ เดี๋ยว รอ FC แป๊บนึง FC ไปไหนแล้วอะ FC น่าจะเข้าไปเล่นแล้วอะ เออ reset ไม่ทัน คือผมบอกว่าผมจะเล่น3คนนี่แหละ แต่ว่ามันบั๊ก มันใช้เวลานานเลย เชิญ FC อีกได้ไหมเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ เออแป๊บนึงนะแป๊บนึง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  FC ไม่เล่นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเชิญ FC มาใหม่ วันนี้เพื่อนก็เล่นเยอะด้วย เดี๋ยวดูก่อนใครบ้าง
อยู่ไหน
คือจะมีเพื่อนผมเล่นเยอะมากเลยวันนี้ทั้งคน ทุกคนเลยเล่นทุกคนเลยไหมเนี่ย FC อยู่ไหนอะ FC กำลังจอยเข้ามาใหม่ FC ผมบอกว่าFC ดูปะ
เก่งอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
กระโดดให้หน่อย
โอ้ย
นี่ไงนี่
น้องผมนี่ก็แสบจังเนาะจำชื่อผมยังไม่ได้เลย FC อยู่ไหนอะ โอเค FC ตามผมมารอบนี้เราเล่นกัน3คนนะไม่ต้องเข้าไปก่อน
นาวาเจอ3คนแล้ว
โอ้ย ให้ FC มาด้วยดิ เอานาวา FC อยู่ไหนอะ FC ไปไหนแล้วอะ เห็น
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
FC ตามมาครับผมจะเล่นกันแค่3คน
นี่ไงอยู่นี่3คน
ไงมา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 นาวาไปไหน ไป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 เข้ามาเข้ามา เอ้า FC ไม่เข้ามา ทุกคน FC ไม่เข้ามา FC ไปทำอะไรวะ เออ ผมเข้าใหม่ก่อน ผมเข้าใหม่ก่อนค่ะ มันใช้ทีเผลอนานมากเลยอะ
ติ่งน้าปายเล่นอะไรอ่ะ
เหมือนผมไป โอ้ย จะไป
โทรหาน้าปายก่อน
จะโทรก็โทรไปดีจะไลฟ์สด โอ้ย อะไรวะเนี่ยโคตรแปลกเลย FC จะเข้าออกออกเข้าออกออกงงแล้ว จะไปโทรยุเขาทำไม เขาไม่ว่าง
ตักสาย
ก็เขาบอก โอ้ย ผมต้อง อ่ะ FC อยู่ไหน ไปเจอกันที่ chapter 2นะผม คือ FC เป็นอะไรอ่ะ FC ค้างหรือว่า FC ไปเที่ยวที่ไหนมา มาแล้วมาแล้ว
เด็กเนี่ย
FC ไปไหนอ่ะ FC ยืนเหม่อแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวเราจะหยุดเท่านี้ก่อนไหมเนี่ยไลฟ์สดครั้งเนี้ย ผมจะหยุดเท่านี้ดีไหมเนี่ย FC อยู่ไหมครับ FC กดไปที่ว่าเล่นน่ะ ที่เล่นน่ะ กดไปที่เล่นน่ะ
ฮะติ่งโทรหา FC เหรอ
No อะไรวะ FC ไม่อะไรอ่ะ
อ๋อหมายถึงไม่ทันอย่างนี้เหรอ
เออ OU OU อะไรวะ FC กดไปที่ข้างล่างมันจะมีคำว่าเล่นนะครับ แล้วก็กดไปที่ chapter 3เอาไปแล้ว อ่ะ งั้นเราเล่นอันนี้ก็ได้ FC มานี่ เร็ว โอ้ FC FC ไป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 เข้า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 เลย เข้าเลย เออ อะไรอ่ะ
หนูเล่นแบบอื่นแบบนี้หนูชอบแล้วก็คิดถึง
กำลังรอโหลด ต่อมาในคืนนั้น Let's have some dinner.
อะไรอ่ะพ่อ
น้าติ่งตายเหรอ
ไม่
ทำไมเขาเสียงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้
อ๋ออันนี้แม่เหรอ
พ่อ แล้วก็อย่าลืมทำก๋วยเตี๋ยวให้ฉันด้วยแล้วใครโทรมาอีก โอ้ เช่อุ้ยภูมิก็โทรมาแป๊บนึงเรามาโทรกลับไปให้หน่อยดิบอกว่าไลฟ์สดอยู่
อืม
เราต้องทำก๋วยเตี๋ยว
ไม่เห็นนี่
เฮ้ยเรามาก็โทรไปหน่อยเถอะ เพื่อนผมก็โทรมาโอ้ย เมื่อวานไม่โทรมามันโทรวันนี้ผมอย่างแปลกเลย อะไรอ่ะ
ทำไมหน้าจอติ่งเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้
อย่าบอกนะว่าติ่งม่วง
ไม่ได้ง่วงด้วยเอ้า FC ทำใหม่เลย
อะไรอ่ะ
FC แย่งกินก่อนน่ะ มันต้องทำใหม่เลย เอาไปให้พ่อก่อน กินนะอย่าเพิ่งกิน ทำให้พ่อด้วยทำให้พ่อด้วยยังไม่ให้พ่อเลยอ่ะ โอเค แล้วผมก็จะกิน นั่งบน แล้วคราวที่แล้วนะพ่อเป็นแบบนี้ ได้ยินสิ่งที่พ่อพูด มันมาอีกแล้วเหรอ ทำไมพ่อไม่ค่อยฟังเลย พ่อไม่ฟังเลยอะ โอเค พ่อแข็งแรงมากไม่เป็นไร แย่แล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งก่อน
เฮ้ยติ่งแล้ว
ทุกคน ตาย แล้วมันบั๊กอะไรอ่ะ แล้วห้องชั้นใต้ดินไปไหน โอเค เราพอเท่านี้เราจะไลฟ์สดเท่านี้ก่อนไหมอ่ะ หรือว่ายังเพื่อนผมก็โทรมาไม่หยุดเลย เดี๋ยวผมไลน์ไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนผมนี่ก็จะเอาซักจะอะไรไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอหยุด stream แป๊บหนึ่ง โอเค ผมมาแล้ว ไม่เกี่ยวผมไปคุยกับเพื่อนมา เพื่อนผมเป็นแบบนี้ตลอดเลยเราบอกไว้เลย โดยเฉพาะบูบูมนี่แหละ เมื่อวานไม่โทรมาหาผม ปะแล้วเข้าไปเล่น Skibidi Tower Defense ดีกว่าทุกคน FC ไปไหนแล้ว FC ก็คล้ายๆกับ Toilet Tower Defense นั่นแหละ แต่แค่ตัวละครมันจะ สวยนิดหน่อยมั้ง <laughs> ตัวละครมันไม่ได้สวยแบบคลาสสิกทุกคน มันจะสวยแบบ แบบว่าอะไรนะ มันจะสวยไป ไม่ค่อยเหมือนคลาสสิก แต่ว่ามันก็สวยแหละ มา แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมเข้ามาก่อน ถ้าจะเล่นด้วยจริงๆ เดี๋ยวผมเชิญเขามาก่อนเลย ถ้าเขาอยากเล่นจริงๆ ผมเชิญเขามาก่อนนะภูมิอ่ะ บอกไว้เลย เพื่อนคนนี้ที่เคยเล่นกับเลย FC ก็บอกว่าจานบงจานบินอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน มันกำลังโหลด รอนานหน่อย เดี๋ยว อุ้ยไม่กอด ผมว่าจะไลฟ์ครึ่งชั่วโมงดีกว่า เพื่อนผมก็โทรมาจังเนาะ หรือว่าน่าจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะทุกคน คือคลิปผมมันทำนานหน่อยนะ คือช่วงนี้ผู้ติดตามผมก็ลดด้วย โอเค เดี๋ยวขอไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ด้วย